สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการ Set Social Impact นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูองค์กรที่ประกอบธุรกิจเพื่อสังคมอย่างยั่งยืน วันนี้ผมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาที่โรงเรียนสหวิทย์นะครับ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนใหญ่ทีเดียวครับ นอกเหนือจากชาวสุพรรณบุรีเองนะครับ เห็นว่าเด็กๆละแวกใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากหลักสูตรการเรียนตามปกติแล้วนะครับเขามีการใช้โปรแกรมการเรียนการสอนของ Learn Education เข้ามาประกอบด้วย วันนี้เราก็เลยจะไปพูดคุยกันนะครับทั้งผู้อำนวยการของโรงเรียน แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของของ Learn Ed นะครับว่าโปรแกรมของเขาเข้ามาช่วยเสริมสร้างทักษะการเรียนการสอนได้อย่างไรบ้าง และในอีกมุมหนึ่งเขามีการทำธุรกิจเพื่อสังคมในลักษณะไหนแล้วยั่งยืนอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ในช่วงนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันว่า Learn Education นั้นคืออะไรนะครับ น่าสนใจอย่างไร และเขาสามารถสร้างให้เกิดผลกระทบในเชิงบวกกับทางสังคมได้อย่างไรบ้างนะครับ ผมพูดคุยกับคุณธานินทร์ ทิมทองครับ กรรมการผู้จัดการของบริษัท Learn Education จำกัดครับ วันนี้มาร่วมรายการกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
เล่าให้เราฟังหน่อยครับว่า Learn Ed จริงๆแล้วคืออะไรครับ
เอ่อ Learn Education เป็นกิจการเพื่อสังคมนะครับ ที่เราอยากแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพการศึกษาของประเทศ รวมไปถึงช่วยลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำของคุณภาพการศึกษา
ครับ
ในทุกๆพื้นที่นะครับ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยครู ให้จัดการเรียนการสอนคุณภาพได้ในทุกๆโรงเรียนครับ
ครับ ถ้าเท้าความกลับไปที่จุดเริ่มต้นทำไมเราถึงสนใจทำธุรกิจเพื่อสังคมในลักษณะนี้ครับ
เอ่อต้องบอกว่าปัญหาใหญ่สุดของประเทศเราเนี่ยคือปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำทุกเรื่องนะครับ
ครับ
ความเหลื่อมล้ำทางด้านรายรายได้
อืม
ความเหลื่อมล้ำทางด้านของการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆหรือแม้กระทั่งด้านข้อมูล
ครับ อืม
สิ่งที่พวกเราคิดก็คือการศึกษานี่แหละจะเป็นคีย์ที่จะทำให้ปลดล็อกเรื่องความเหลื่อมล้ำตรงนี้
ครับ
เราต้องทำให้การศึกษาคุณภาพสามารถกระจายไปได้ทุกพื้นที่
อืม
การศึกษาไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เพิ่มความเหลื่อมล้ำแต่ควรจะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำอันนี้คือความเชื่อของพวกเราที่ร่วมกันก่อตั้ง
อืม ครับ
จนมาวันหนึ่งครับเราได้ไปทำบุญที่วัดสวนดอกนะครับ เจอสามเณร สองสามร้อยรูป ก็แปลกใจไปคุยกับพระอาจารย์ว่าทำไมวัดนี้สามเณรเยอะ เราก็พบว่าสามเณรเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ จะมีปัญหาทางบ้าน ถ้าคือไม่ได้บวชเนี่ยก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วก็เรียนหนังสือในในภาคปกติด้วย
อ๋อ ครับ
ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็สอนด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่แต่ทรัพยากรก็มีจำกัด
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นจุดทริคครับว่าเราเลิกที่จะคิด เลิกที่จะแบบเป็นคนที่คอยวิจารณ์ว่ามันมีปัญหานู้นปัญหานี้
อืม
เราลงมาทำกันสักที
ครับ
เราทำอะไรได้เราทำ ก็เลยเริ่มจากการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์
ครับ
สิ่งที่พวกเราคิดตอนนั้นก็คือ เราอยากใช้กลไกของธุรกิจเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้สิ่งที่เราทำมันยั่งยืน
อะฮะ อืม
เพราะว่าในขณะที่เราทำแล้วสร้าง Impact สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ หรือสังคมเนี่ยทีมงานเราก็ควรมีความมั่นคง แล้วเขาควรที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงด้วย
ครับ อืม อืมถูกต้องครับ
นะครับ
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ขึ้นมาเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไป เราอยากทำให้มันต่อเนื่องด้วย
ครับ ใช่ครับ
วิธีการที่เราเลือกใช้คือวิธีอะไรครับ
วิธีการที่เราเลือกใช้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ เราเป็น EdTech นะครับ
อืม
แต่เป็น EdTech ที่เชื่อว่าคนที่สำคัญที่สุดในห้องเรียนคือคุณครู
ใช่ครับ
เทคโนโลยีที่ดีดียังไงก็แทนครูไม่ได้นะครับ
อืม
สิ่งที่เราออกแบบก็คือออกแบบเครื่องมือสนับสนุนครูโดยใช้เทคโนโลยี
อืม
มันเลยเป็นลักษณะการเรียนแบบผสมผสาน เมืองนอกเขาเรียกว่า blended learning อันนี้เราทำแล้วเราถึงจะรู้นะครับว่ามันเป็น blended learning ที่อเมริกาเนี่ยใช้รูปแบบการเรียนนี้อยู่ประมาณ
อืม
ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
อืม
นะครับ blended learning ก็คือแต่เดิมเนี่ยเวลาพูดถึงเทคโนโลยีทางการศึกษา คนก็จะคิดถึงแค่สื่อการเรียนการสอน
อืม ครับ
แจกนู่นแจกนี่เอาอะไรเข้าไปนะครับ
ใช่ ใช่
แต่มันไม่ได้มองถึงโซลูชันหรือว่าทำยังไงให้การจัดการเรียนรู้ของเด็กมันสมบูรณ์
อืม
เราไปแบบโซลูชันเรามีตำรับตำราที่น่าสนใจ
ครับ
ผมเชื่อว่าตำราที่เราทำไม่แพ้สิงคโปร์นะครับ
อืม
มี digital content ที่ทำให้วิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ครับ
จากเรื่องที่เป็นยาขมของเด็กหลาย ๆ คนเนี่ยทำให้เป็นเรื่องน่าสนใจและสนุกมากขึ้น
อืม
มีเครื่องมือช่วยครู มีซอฟต์แวร์การจัดการแกนกลางที่งานเอกสารของครูต้องลดลง
ครับ
track เด็กได้เป็นรายบุคคล เอาข้อมูลนั้นมาบริหารจัดการเด็กได้
อืม
แล้วสุดท้ายก็มีทีมสนับสนุนครูครับ เพราะเราเชื่อว่าคุณครูมีความหลากหลาย บางท่านอาจจะไม่ถนัดการใช้เทคโนโลยี
ครับ
มีทีมเข้าไปช่วยท่าน บางท่านถนัดอยู่แล้ว
อืม
เสริมท่านยังไงให้กระบวนการเรียนรู้มันสมบูรณ์ขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าโซลูชันครับ
อ๋อ ก็แปลว่าที่ผ่านมาเราอาจจะต้องไปศึกษาก่อนว่าระบบการศึกษาของบ้านเรามันมีปัญหา มีจุดที่ต้องเติมเต็มในเรื่องไหนบ้าง แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยเสริมแบบนี้
ใช่ครับ เราทำการบ้านเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราพบอันหนึ่งก็คือบ้านเราขาดแคลนคุณครูนะครับแล้วก็คุณครูที่อยู่บางโรงเรียนเนี่ยต้องรับภาระหนักมากนะครับครูหนึ่งคนสอนห้าวิชายังมี
อืม อืม โอ้โฮ
หรือครูบางท่านสอนวิชาเดียวก็จริงครับแต่สอนตั้งแต่ม
ครับ
หนึ่ง ยันม หก นี่เป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นได้ตามพื้นที่ต่างๆ
อืม อืม
โดยเฉพาะที่ไม่ได้อยู่ในหัวเมืองของ
มันก็เลยยากที่จะทำให้สัมฤทธิ์ผลออกมาด้วย
ก็เลยยากที่ ที่สำเร็จผลเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถทำเทคโนโลยี แล้วทำให้คุณครูที่ไม่ใช่ความผิดของครูนะครับที่ไม่เชี่ยวชาญ เพราะท่านอาจจะไม่ได้จบเอกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือถึงแม้ท่านจบเอกท่านก็อยากได้เครื่องมือที่ไปเสริมสนับสนุนทำให้มัน
อา ครับครับ อืม
in trend อยู่ตลอดเวลา
อืม
เราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ครับในการพัฒนา ระบบการเรียนหรือโซลูชันนี้เพื่อไปตอบโจทย์พวกท่านให้ท่านจัดการเรียนการสอนคุณภาพให้กับนักเรียนได้ทุกพื้นที่
ในส่วนของ Learn Ed นี่เราเราพัฒนาโปรแกรมกันนานไหมครับกว่าจะนำมาใช้ได้จริง
เราพัฒนาต้องบอกว่าร่วมกับโรงเรียนสหวิทย์นะครับที่สุพรรณบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนแรกๆที่ให้ความเชื่อมั่นพวกเรานะครับ
ครับ อืม
ก็พัฒนาอยู่ สอง ปีกว่าเหมือนกันครับจนได้โซลูชันที่เราเชื่อว่าสามารถสเกล
ครับ อืม
ขยายผลไปสู่โรงเรียนอื่นๆได้
จะมาปรับทัศนคตินักเรียนให้ให้รู้สึกดีขึ้นกับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันพูดง่ายนะฮะ
อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยโรงเรียนเนี่ยพยายามมาเป็นหลายสิบปีก็ไม่สามารถทำได้
ครับ
นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนความคิดคนเนี่ยมันมันมันลำบาก ถ้าเด็กตั้งกำแพงหนาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเรียนมาถึงป
ใช่
หก แล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามองว่าวิทยาศาสตร์มันยากซะแล้วเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงให้เขาเปลี่ยนมุมมองตรงนี้
อืม
แล้วเราไม่ได้หมายถึงนักเรียนห้องที่มีความถนัดหรือว่าพูดง่ายๆคือนักเรียนห้องเก่งอย่างเดียวนะฮะ
อืม
นักเรียนทั้งระดับควรจะเรียนวิทยาศาสตร์ได้ดีขึ้นได้
อืม
นะครับถ้าเกิดเขาเปิดใจแล้วมีทัศนคติที่ดีขึ้น
อืม
ตรงนี้แหละครับที่ทาง Learn Ed เนี่ยได้ร่วมกันคิดกับเราขึ้นมา
อืมครับ
ว่าว่าถ้าถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือถ้าเมื่อไหร่ในห้องเรียนเนี่ยเปลี่ยน approach นะครับเด็กก็จะเรียนด้วยวิธีที่ต่างออกไป
ครับ
พอเรียนวิธีที่ต่างออกไปผลสัมฤทธิ์ก็จะดีขึ้น ก่อนที่จะเริ่มเริ่มนำนำวิธีการสอนนะฮะแล้วก็จับมือกับ Learn ในส่วนนี้เนี่ย คะแนนเฉลี่ยวิทยาศาสตร์ของนักเรียนม สาม ของสหวิทย์เนี่ยย้อนไปสักเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเฉลี่ยออกมาครั้งไหนเนี่ยก็จะต่ำกว่าเฉลี่ยประเทศตลอด เราก็เริ่มจากตรงนั้น พอเริ่มในปีแรกๆมันก็เห็น แนวโน้มที่เริ่มขยับมาใกล้เคียงเฉลี่ยประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนในปีปัจจุบันนี้ปีเมื่อปีห้าแปดนะครับปีปีล่าสุดที่เพิ่งสอบไปเนี่ยคะแนนเฉลี่ยวิทยาศาสตร์ของม
ครับ
สาม เราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของสุพรรณบุรี ตั้งแต่ม หนึ่ง พอเข้ามาเนี่ยพอเข้าระบบนี้ปุ๊บเนี่ยทัศนคติเขาเริ่มเปลี่ยน
ครับ
แล้วเด็กทุกคนเนี่ยอยากจะทำดีทั้งนั้นแหละฮะแต่บางครั้งที่เขาไม่สนใจหรือว่าเขาดูแล้วคะแนนมันออกมาไม่เป็นดังที่คุณครูคาดเนี่ย
อืม
ก็เพราะบางทีแล้วเขาไปปิดกั้นซะแล้วแต่พอเขาเปิดใจรับเนี่ยแล้วก็เรียนด้วยวิธีการที่เป็นความเร็วของเขาเองแล้วไม่เคอะเขินเวลาที่ต้องถามครู
อืม ครับ
ออพอระบบหรือรูปแบบมันเอื้อให้เขาผลักดันตัวเองได้เนี่ยเขาก็ผลักดันตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
ครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พิเศษที่สหวิทย์มองในระบบนี้เนี่ยคือ มันส่งผลไปที่วิชาอื่นด้วย
ครับ
พอเขารู้สึกว่าเขาทำดีกว่านี้ได้เนี่ย
อืม
มันเหมือนกับ self-esteem เขาเบ่งบานแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่วิชาอื่นๆแล้วก็รวมไปถึงใช่รวมไปถึงเป็นเป็นทักษะชีวิตเขาด้วยถ้าจะแนะนำโรงเรียนอื่นเนี่ยก็คง
ครับ เป็นลองวิชาอื่นด้วยอืม
คงอยากแนะนำให้โรงเรียนเนี่ย คงจะต้องหมั่นเสาะแสวงหานะครับวิธีการนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับถ้าถ้าเป็น
อืม
จัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับที่เหมาะสมกับตัวนักเรียนในโรงเรียน
ครับ
เพราะในโรงเรียนแต่ละที่เนี่ย น่าจะมีวิธีการที่เหมาะที่สุดนะครับของโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนในการที่จะ ผลักดันให้กับให้นักเรียนเนี่ยเขาพัฒนาศักยภาพเขาได้ได้ได้เต็มที่
ครับ
กว่าที่มีอยู่
อืม
นะครับคือต้องต้องมองว่ามันทำดีกว่านี้ได้อีก
นอกจากวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่เราตอบโจทย์กระทรวงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือวัตถุประสงค์การใช้ชีวิตครับ
อืม ครับ
เด็กเรียนไปแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยเรียนไฟฟ้าก็ต้องรู้นะครับว่าเอ้ยเปลี่ยนหลอดไฟยังไง
อืม อืม
หม้อหุงข้าวทำงานยังไง
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นแก่นของการศึกษาก็คือการสร้างคนดีและคนเก่ง
ครับ ครับ
เราก็พยายามสอดแทรกเรื่องคุณธรรมแรงบันดาลใจต่างๆเข้าไปในการเรียนการสอนที่เราทำด้วยครับ
อือฮึ ทุกวันนี้มีมีโรงเรียนที่ใช้บริการของเราเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ปัจจุบัน Learn Education อายุรวมก็ประมาณ ห้า ปีกว่าๆ
ครับ
พัฒนาอยู่ สอง ปีครึ่ง มีจำนวนโรงเรียนที่ ให้ความไว้วางใจพวกเราตอนนี้ร้อยกว่าโรงเรียนแล้วครับ
ครับ โอ้ ที่ใช้ของเรานี่นะครับ
ที่ ที่ใช้ระบบของเรา
อืมครับ
นะครับ
แล้วโรงเรียนที่จะเข้ามาใช้ของเราเนี่ยเขาต้องมีอุปกรณ์หรือมีการเตรียมการยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่เราจะเข้าไปพูดคุยกับโรงเรียนนะครับไปดูว่าโจทย์ของโรงเรียนมีความท้าทายอะไรบ้างนะครับ
อืม
แต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของ
ครับ
คุณภาพการเรียนการสอนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
อืม
การกระตุ้นให้เด็กหรือความหลากหลายในการเรียนรู้ให้กับเด็กอย่างเงี้ยครับเราก็จะเข้าเข้าไปทำนะครับซึ่งถ้าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์
ครับ ครับ อืม
คุณครูให้ความร่วมมือแล้วพร้อมที่จะร่วมเดินไปกับเราเนี่ย
ครับ ครับ
แค่โรงเรียนแค่มีคอมพิวเตอร์ครับแค่คอมหนึ่งห้องแล้วเด็กก็เวียนกันเรียนแล้วเอาเครื่องมือนี้เข้าไปช่วยพูดง่ายๆคือผู้บริหารตอบรับคุณครูร่วมมือและมี
อ๋อ อืม ครับ
คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พร้อมสำหรับการเรียนผ่านระบบครับ
ก็สามารถใช้ Learn Education ได้
ใช่ครับ เป็นความสุขที่เกินคาดครับแต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าผลมันจะออกมาดีขนาดนี้นะครับแต่พอไปโรงเรียนไหนแล้วเด็กตั้งใจเรียน
ครับ
เด็กเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นคุณครูบอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้แต่เดิมไม่เคยตั้งใจเรียนเลยนะ
อืม